สวัสดีครับ KomKom Channel เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนหลอด LED เนาะไฟส่องแผนที่กับ ไฟในเก๋ง ตรงนี้ 2 หลอด ตรงนี้อีก 1 หลอด แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนอีก 1 หลอด เนาะจะอยู่ด้านหลังแล้วไฟเดิมๆก็จะเป็นอย่างนี้ แสงเหลืองๆอยากสว่างกว่านี้ต้องเป็นหลอด LED เป็นแสงสีขาวไปเลยเนาะแล้ว ก็แล้วแต่ใครชอบเป็นแสงสีน้ำเงิน สีฟ้าสีอะไรก็แล้วแต่จะเปลี่ยนเอา เนาะเปลี่ยนได้ ไฟส่องป้ายทะเบียนด้านหลังอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดู ไฟส่องป้ายทะเบียน ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นแสงสีเหลืองๆเหมือนกันเป็นหลอดไส้ธรรมดา แล้วเราจะเป็นหลอดเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นหลอด LED กัน เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยน นี่ตรง มันจะมีสลักของมันอยู่ ตรงนี้เนาะ ใช้ไขควงปากแบนเอาแบนที่สุดอะ ใช้ปลายไขควงแหลมๆเนี่ยเสียบเข้าไปตรงเนี้ยตรงๆเนี่ย แล้วค่อยๆงัดออก มันก็จะออกมาเนาะค่อยๆทำครับ อย่าไปงัดแรงนะมันจะหัก ก็ค่อยๆดึงออกมามันจะมีที่เกาะของมันอยู่เนี่ย ก็จะออกมาแบบง่ายๆก็ดึงหลอดเก่าออกมาก่อนมันจะเป็นแบบเสียบ เป็นแบบเสียบ หลอด LED ก็จะเป็นประมาณนี้เสียบเหมือนกัน การเสียบ หลอดเข้าไปกัน ดันเข้าไปให้สุด ก็จะติด อันนี้ก็เหมือนกัน ทำเหมือนกันเลยครับ ใช้ปลายไขควงแบน มันจะออกมาเอง นี่ ก็เสียบหลอดใหม่ LED การปิด เจ้าตัวนี้ ใส่ไอตัวฝั่งนี้ก่อน นี่ให้มันเข้าไปข้างในก่อนนี่ดันเข้าไปกรึบกรึบกรึบมันก็จะโอเคแล้วตัวนี้เข้าแล้วเนี่ย ทำการเปิดเนี่ย นี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ดันเข้าไปตรงๆเนี่ยก็เข้าแล้วสนิท นี่ทำการเปิดดู เนี่ยเนาะก็จะได้แสงสีขาวสว่างมากเลยครับ เจ้าตัวนี้ ไฟห้องเก๋ง ใช้ไขควงปากแบนเหมือนเดิม ดูร่องมันจะอยู่ตรงนี้ ค่อยๆงัดเนี่ยก็จะออกมา สองข้างทำการงัดออกสองข้าง นี่อ้าวล่วงเลยก็จะหลุดออกมาแล้วนี่เนาะ ทำการเอาหลอดมันออก มาดันไอตัวข้างๆนี้ออกมันจะหนีบไหม ก็จะเป็นหลอดลักษณะนี้ หลอด LED ลักษณะนี้ นี่ ก็ทำการใส่มันเข้าไปดันมันเข้าไป จะเข้าได้ประมาณนี้แหละมันจะเหน็บอยู่เนี่ย เหน็บอยู่ประมาณนี้เนาะ ปิดเจ้าตัวกระจกมัน นี่ ใส่ด้านนี้ก่อนใส่ตัวแง่งมันลงไป แล้วค่อยกดด้านนี้กดลงไปเนี่ย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะเปิดปุ๊บเนี่ยก็ติดแหละ เปลี่ยนตัว LED ไฟส่องป้ายทะเบียนกัน มาดูกัน ไอ้รุ่นนี้เอาออกไม่ยากครับมันเหน็บไว้เราจะมีกิฟเนี่ยไอ้ตัวดำๆเนี่ย นี่ข้างๆเนี่ยแค่ บีบแล้วก็ดึงมันออกมานี่ ก็จะอยู่ลักษณะนี้หลอดมันก็แค่ หมุนออกนะ มันจะมีเขี้ยวมันอยู่หมุนออก ซ้ายมือเนาะหมุนแล้วก็มันก็จะออก มาประมาณนี้ก็จะเป็นหลอดที่เสียบเข้าไปแล้วก็ดึงหลอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา แล้วก็ใส่หลอด LED ตัวนี้ลงไป นี่ เสียบหลอดตัวนี้เข้าไป แล้วก็ ประกอบตัวนี้กลับเข้าเหมือนเดิม เนาะจะมีสลักของมันอยู่หรอกเข้าร่องเนี่ยเขี้ยวมันอยู่ตรงเนี้ยเขี้ยวมันจะเข้าร่องนี้เสียบไปแล้วหมุนก็อยู่แล้วอันนี้ แล้วก็เอาเข้าไว้เหมือนเดิมก็เอาด้านนี้เข้าก่อนนี้เข้าก่อนแล้วก็กดฝั่งนี้เข้าไป นี่ก็จะเข้าอยู่แล้วแค่นี้โรงงานเขาทำมาอย่างนี้เนาะก็โอเคแต่ไปดูไฟก่อนว่าเปิดแล้วมันจะเป็นสียังไง นี่ก็จะเป็นแสงสีขาวอย่างเงี้ยเนาะให้ความสว่างในยามค่ำคืน เนาะก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลยครับทำได้ง่ายทุกคนเลย เนาะก็ท้ายคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปขอบคุณมากครับผม